สวัสดีครับ ผมกิติศักดิ์ คุ้มอภัยครับก็อยู่ในธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ ตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสครับบริษัท International Pet Food จำกัดในแบรนด์ Jerhigh และ Jinny ครับ เรามีสโลแกนว่า Feed Me with Love นะครับ เราเป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆ เป็นส่วนกลางที่เชื่อมโยงระหว่างความรักที่ยิ่งใหญ่ของผู้ที่เลี้ยงน้องสุนัขและสุนัขเข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าเองเนี่ยเราพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนิ่ง นอกจากมีความอร่อยแล้วนะต้องมีสุขภาพที่ดี อายุที่ยืนยาว สินค้าที่ดีเนี่ยก็จะตอบโจทย์ทำให้ผู้ที่รักน้องสุนัขและน้องสุนัขเนี่ยมีความสุขร่วมกัน เรามีแนวคิดนะครับว่าเขาคือคนนะครับเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะให้เป็นเลยนะครับไม่ว่าคุณจะให้เขาเป็นเพื่อนนะครับเป็นคนในครอบครัวนะครับเป็นพี่น้องเนี่ยนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ที่สุดนะครับเราจึงต้องพัฒนาสินค้านะครับที่ดีที่ตอบโจทย์เขาเนี่ยเป็นเสมือนสมาชิกหนึ่งในครอบครัวเรานะครับเขาเนี่ย เราต้องการให้เขาอยู่กับเรานานๆมีความสุขร่วมกันนะครับทำกิจกรรมร่วมกันนะมีไลฟ์สไตล์อะไรที่ร่วมกันเนี่ยเราจะไปเติมเต็มตรงส่วนนั้นนะครับไม่ว่าเป็นน้องหมาพาน้องหมาไปดูหนังครั้งแรกของโลกนะครับพาน้องหมาไปขึ้นรถไฟไปทำความดีร่วมกันนะครับไปเข้าห้างสรรพสินค้าจากที่เมื่อก่อนที่เข้าไม่ได้เลยนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยผลักดันให้เกิดขึ้นจริงให้ได้นะครับรวมไปถึงการพาน้องหมาไปแต่งงานทำทุกอย่างที่เป็นกิจกรรมที่เป็นเหมือนกับคนในครอบครัวทำเนี่ยเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มจุดนี้ครับแล้วก็ผลักดันนะครับให้สิ่งนี้เกิดขึ้นครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญในอุตสาหกรรมนี้ธุรกิจนี้ก็คือยังมีน้องสุนัขอีกจำนวนมากที่ไม่ได้รับความรักความอบอุ่นนะตรงนี้เราก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยผลักดันไม่ว่าจะเป็นโครงการหมอหมาใจหล่อแบบที่เราเอานำสัตวแพทย์ทั้ง สิบสี่ สถาบันมาช่วยทำความดีร่วมกันนะมาปลูกจิตสำนึกร่วมกันให้ทุกคนได้รู้ว่าการเลี้ยงน้องสุนัขจริงๆอ่ะก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงเนี่ยเรามีความพร้อมขนาดไหนนะครับช่วยกันนะครับรณรงค์นะครับในการเลี้ยงอย่างมีความรับผิดชอบ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับวันนี้เราเป็นส่วนหนึ่งส่วนกลางนะครับเป็นเป็นสื่อกลางในการไปเชื่อมโยงความรักที่ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะครับทุกๆคนอาจจะมีโลกอยู่สองใบนะครับโลกที่อยู่ที่จริงกับโลกที่อยู่ในโซเชียลนะครับแล้ววันนี้เนี่ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลาในโซเชียลค่อนข้างเยอะมากแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเข้าสู่เมตาเวิร์สที่ใหญ่ขึ้นนะครับเราเนี่ยก็ต้องเข้าไปเติมเต็มผมเชื่อว่านะครับวันนี้ทุกคนก็อยู่ใน อยู่ในโซเชียลทั้งหมดนะครับวันนี้เองเนี่ยวันนี้เราก็มองเห็นตรงจุดนี้นะครับเเรามีในเรื่องของ เอ ไอ Influencer วันนี้เราเห็นแล้วว่าว่าทุกคนเนี่ยนะครับเข้าไปสู่ในโลกดิจิทัลเราจึงนะครับสร้างน้อง Meta Dog เราขึ้นมาเป็นพันธุ์ชิบะน่ารักนะครับเพื่อให้เข้ามาเนี่ยเพื่อเข้าสนุกสนานบอกความเป็นตัวตนนะในโลกของ Metaverse ครับ ทำไมถึงเลือกชิบะใช่ไหมครับก็เพราะว่าวันนี้เราทำ customer survey มาแล้วนะครับถ้าพูดถึง JerHigh คิดถึงอะไรนะครับทุกคนก็บอกว่าเสียงส่วนใหญ่เป็นบอกชิบะเพราะชิบะก็เป็นบุคลิกที่น่ารักนะครับซุกซนนะครับแล้วก็เป็นมิตร โควิดเนี่ยกระทบหมดนะแต่ว่าในธุรกิจของสัตว์เลี้ยงเนี่ยกระทบเชิงบวกนะวันนี้คนเนี่ยอยู่บ้านมากขึ้นนะครับมีกิจกรรมกับน้องสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยการที่ไม่ได้ออกจากบ้านแล้วอยู่ในบ้านเนี่ยนะก็การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็จะมากขึ้นนะการมีกิจกรรมร่วมกันนะการทำมีความสุขร่วมกันผมก็เชื่อว่าตรงจุดนี้เองก็จะทำให้นะครับอุตสาหกรรมนี้เติบโตมากขึ้นวันนี้ทุกทุกวิกฤตจะเต็มไปด้วยโอกาสนะครับและผมก็เชื่อยังเชื่อเสมอนะครับว่าถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราสนุกกับงานที่เราทำนะครับมีความสุขนะก็จะเกิดความรักนะตรงนี้ก็จะเป็นพลังในเชิงบวกที่จะทำให้เราฝ่าวิกฤตใน JerHigh เองเนี่ยทุกๆคนเนี่ยนะครับ มีพื้นฐานในการที่รักสุนัขสัตว์เลี้ยงทุกคนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในด้านของในออฟฟิศเองในโรงงานเองทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการที่ได้ทำเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะผมเชื่อว่าถ้าเรามีความรักแล้วมีมีความรักต่อสัตว์เลี้ยงแล้วนะก็จะมอบส่งต่อความสุข นะครับอันนี้เป็นเรื่อง หัวใจสำคัญเลยนะครับที่เราต้องผลิตสินค้าที่มีคุณภาพตรวจสอบย้อนกลับได้ทั้งหมดนะครับและในทุกซองเนี่ยนะครับไม่ใช่มีคุณภาพอย่างเดียวมันจะมีหัวใจของพวกเราทุกดวงที่ใส่ลงไปในนี้นะครับเอ่อเป็นหัวใจที่ให้ความรักความปลอดภัยนะครับเพื่อที่จะ ผมว่าเป็นสินค้าที่ เอ่อเราทำมาเนี่ยด้วยใจของเราและด้วย คุณภาพสินค้านะครับที่ดีที่เทียบเท่าอาหารมนุษย์ครับแล้วเราก็กินกันทุกวัน เทสเองกินเองนะครับนอกจากจะให้น้องสุนัขแล้วเราก็ต้องกินด้วยทำจากเนื้อไก่แท้ๆนะครับเทียบเท่าอาหารมนุษย์ทุกอย่างนะครับ เรากินกันตลอดทุกวัน นะครับเพราะเราเชื่อมั่นว่าเราเชื่อเสมอว่าเราต้องมอบสิ่งที่ดีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับสินค้าที่ ที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมพูดเสมอนะครับให้คนที่รักน้องสุนัขกับสุนัขเนี่ยเติมเต็มความรักกันด้วยกันนานๆตลอดไปและทำให้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ยนะครับอยู่ไปตลอดไปต่อไป